ป้าหนูอยากเล่นสนามสวัสดีค่ะ จะไปพาเที่ยวที่
ที่มี
ที่ที่มีความสวยๆคิดว่ากันนะคะ
หนูพร้อมที่จะพาเพื่อนๆไปดูกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ Let's go
นินจาปาร์ค เอาสิ
เอาไหมลูก
มันห้าชิ้นตรงไหน่ป๊า
ใช สั่งสามลูกไม่ได้สั่งห้าเพิ่มไข่มาด้วยข้าวหน้าเนื้อเหรอคะ
เอาเค็มๆหน่อยไหม เอาเอาไหม
มันคือข้าวหน้าเนื้อ
ใช่ครับ
ส่วนน้ำจะเป็นน้ำ refill นะคะ
มีไอออนเซ็นมาให้
แล้วก็มีให้ไปกดเพิ่มได้เลย
กินเลยนะคะ
อืม
ว้าวว้าว
อืม อร่อยอะแม่ก็ว่างั้นแหละ กรอบ ไอ้ตัวมันอยากกิน ว้าว
แม่กินอยู่คนเดียว
อืม
ปลาด้วย ซาชิมิ ซาบะ อันนี้จะเป็นปลาซาบะนะคะ ปกติเราจะกินแซลมอน แต่วันนี้ลองเป็นซาบะแทนนะ เติม วาซาบิได้นะ เพราะว่า
มันเอียงตามมาเนี่ยจะหยดใส่หัวเนี่ย
<laughs>
อร่อยไหมคะ
โอ้โหถามให้เลย <laughs>
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
แน่นมากเนื้อแน่นมาก
อร่อยไหมคะ
เนื้อแน่น เนื้อแน่น หนูกินไหมล่ะลูก หนูลองนี่ ถ้าหนูอยากรู้อ่ะ หนูลองอ่ะปลาป้อนหน่อย
ชอบกินแบบนี้นี่คือการกินให้ถึงญี่ปุ่นที่สุด
อือหือ <laughs> ถึงกับเสยผมกันเลยทีเดียวน้องผิงมันอยากกินแล้ว ไงหลังไงหลัง
มาขี่ปั่นจักรยาน กับป๊าป๊า
ตอนนี้น้องกำลังเล่น เครื่องเล่นอยู่ เอ๊ ผิงอันคะสนุกไหมคะลูก น้องยังมึนๆอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวต้าเดี๋ยวป้าเดี๋ยว เดี๋ยวป้าจะสาธิตให้ดูอย่างนี้อย่างนี้ลูกอย่างนี้อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราหันหัวไปทางนู้นก่อน
เราจะมาฝึกกัน
อ่ะอันนี้เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ ความกว้างในการเลี้ยวหน่อยเนี่ยดันแรงๆเลยดันสักสักสักหน่อยก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้
อืมเออนั่นแหละลูกไปไปกับกับ น้องเพิ่งเริ่มไง
พอได้ไหม
สไลด์ได้แล้ว ปึ๊บไม่ไหล <laughs> ไปลูกไป
ไม่หรอกมันเอามือจับไว้มันก็กลัวเดี๋ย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 วใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค มีคนอยู่จ้า แล้ว
ไปเลย
เป็นไม้โยกไม้นะคะแล้วก็มี เป็นสนามเด็กเล่นนะให้เด็กได้มาออกกำลังกายเต็มไปหมดเลยมีบ่อทรายด้วยนะคะ ส่วนต้าหนิงนะคะตอนนี้ได้จมไปกับกองทรายแล้วค่ะ
เล่นชาย
อืมมันดียังไงอ่ะ
เพราะว่ามันสนุก
สนุก เหนื่อยหรือยัง
หาพี่เก็บนี่แหละ
แล้วนี่กี่นาที โอเค ปินปินไปไหนคะ เขาใช้ขาไถลูกอ่าลองหมุนหมุนนี่น้องลองหมุนนะคะน้องจะขับรถค่ะ ไปไหนดี ไปกันเลย เอ๊ะทำไมยังอยู่กับที่อะลูก ขาหนูไม่ไถอะลูก หนูต้องขาไถไถไถไปนะคะลูก <laughs> อ่ะเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวขวา ตื่นเอาไงดีเอาไงดี เออ
ลื่นทรายด้วยระวังลื่นทรายด้วย
อันนี้คือไม่ยอมน้อยหน้านะคะ ต้องไปเอารถไถมาเล่นกับน้อง <laughs> ผิงยังไม่ยอมไถอ่ะ หมุนพวงมาลัยอย่างเดียวอ่ะ นะผิงลองดูดิลูก ไถเป็นเปล่าไถเร็วๆพี่ไปล่วงหน้าแล้วน่ะ ไถเลยค่ะ <laughs> นึกว่าใคร <laughs> ลูกฉันเองแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยนึกว่าเด็กที่ไหน ทำอะไรอะคะ
หรือว่าหนูกำลังเล่นสาย
เขาให้เล่นในบ่อไม่ใช่เหรอลูก แล้วจะเอาไปเก็บให้เขาด้วยนะ ไปหยิบมาจากไหน
ไม่มันอยู่วางอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อ๋อมีคนเอามาเล่นก่อน เย้
หนูเลิกแล้วอ่ะ
มีอาหารแพะกับอาหารกระต่ายนะคะ นี่น้องกระต่าย พักผ่อนอยู่ <laughs> ข้างๆกันจะเป็นแพะค่ะ น้องกระต่ายตกใจง่าย ห้ามอุ้ม น้องแพะร้องทำไมคะ ทำเนียบน้องแพะนะคะ มีไดมอนด์ พี่ดากอน ดองกี้ ด็อบบี้ด้วย สี่ตัว เดี๋ยวต้องโตนะเนี่ย อยู่ติดกันนะคะ ระหว่างแพะกับกระต่าย ก็จะคล้ายๆกับคำอธิษฐานนะคะ ที่เขียนแล้วก็มาห้อยกันไว้ตรงนี้นะคะ อีกด้านไม่มีนะคะ น้องหอยทาก ตัวใหญ่ด้วยนะคะ กระดึบกระดึบ อืมไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
มา มาตรงนี้ นี่เดินเยอะมาก
นี่ไงลานอยู่ที่เรา